วันนี้นุ้ยจะทำการย้ายรางปลูกผักไฮโดรโปนิกออกมาชิดเสาเพื่อเพิ่มทางเดินระหว่างรางปลูกพี่ๆหลายคนถามนุ้ยเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าระหว่างก้อนอิฐห่างกันเท่าไหร่จะวางห่างกัน
ขยับ มี ค่ะ นุ้ย
ห้าสิบห้า เซนนะคะ เท่ากันทุกคู่เลยค่ะ
คะ
ส่วนเหล็กที่นุ้ยใช้นุ้ยจะใช้เหล็กโครงหลังคาซีไลน์เส้นความยาว
หนึ่ง
หก เมตรและรางปลูกนุ้ยจะใช้ก้อนอิฐทั้งหมด
แต่
เก้า คู่ค่ะ ซึ่งจะวางตามความเหมาะสมของรางปลูกเลยนะคะ
ค่ะ
ระยะห่างตรงนี้นุ้ยวัดด้วยสายตาเอาเลยนะคะ
คะ
การทำโต๊ะปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบนี้จะสามารถย้ายหรือเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ
คะ นี้
เราอยากจะปรับจะเปลี่ยนมุมยังไงก็สามารถทำได้เลยนะคะ
ค่ะ
และวัสดุที่ใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
คะ
นุ้ยจะใช้เป็นแผ่นกระเบื้องในหนึ่งรางปลูกความยาว
ค่ะ เก่า
หก เมตร จะใช้กระเบื้องทั้งหมด
เมตร
สิบสาม นุ้ยจะคว่ำด้านบนลงไปค่ะ
แผ่น
เพื่อให้ร่องเล็กกดที่เหล็กและลอนขนาดใหญ่สามารถวางกล่องโฟมสามารถรับน้ำหนักน้ำในกล่องปลูกของเราได้ดีมากๆเลยเพื่อนสามารถเอาวิธีการของนุ้ยไปใช้ได้เลยนะคะรางปลูกความยาว
ค่ะ เหล็ก และ เพื่อนค่ะ หนึ่ง
หก เมตร ใช้กระเบื้องเก่าทั้งหมด
เมตร
สิบสามสามารถวางกล่องปลูกได้ทั้งหมด
แผ่น
ยี่สิบหก กล่องจ้า